ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอองครักษ์เต็มใจเสนอ ปอปาพาเล่าเรื่อง เรื่องราวของเด็กหญิงปอปา น้องสาวคนสุดท้องของบ้านตระกูลปอ มีพี่ปอเปี๊ยะ พี่ชายคนโต ดีกรีประธานนักเรียนสุดฮอต พี่ปอเป้ พี่สาวคนกลาง ฉายาหัตถเทพ ผู้มีฝีมือด้านการทำอาหารที่เป็นเลิศ ปอปา มีพี่เปียะเป็นไอดอล เพราะพี่ชายทั้งเก่งและอบอุ่น และปอปาก็ชื่นชมพี่เป้ เพราะพี่เป้สามารถค้นหาความชอบของตัวเองได้ตั้งแต่เด็ก รู้ว่าชอบทำอาหาร และสามารถทำออกมาได้ดีอีกด้วย ปอปามีพี่ทั้งสองคนเป็นแบบอย่าง แต่ยังไม่สามารถหาความชอบความถนัดของตัวเองได้เลย ปอปาลองค้นหาข้อมูลความรู้ทักษะต่างๆในอินเทอร์เน็ตอยู่หลายวัน ก็ยังไม่เจอสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ เอ หรือเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำนะ ขณะที่ปอปากำลังนั่งเล่น ติ๊กต็อก อยู่เพลินๆ ก็ได้เปิดไปเจอประชาสัมพันธ์ของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอองครักษ์ ปอปารู้สึกสนใจเลยเปิดเข้าไปดู เมื่อเปิดเข้ามาใน ติ๊กต็อก ของห้องสมุด พบว่าห้องสมุดนั้นมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่าง เมื่อคิดได้ดังนั้น ปอปาจึงรีบขี่รถมาที่ห้องสมุดทันที เพื่อสอบถามรายละเอียดกิจกรรมต่างๆ กับพี่บรรณลักษณ์ ทำให้ทราบว่า ห้องสมุดแห่งนี้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ทุกสัปดาห์ ให้กับนักเรียนหลังเลิกเรียน นักศึกษาสกร ประชาชนทั่วไป โดยกิจกรรมนั้นมีความหลากหลาย อาทิ การทำแซนด์วิชมินิ การทำมินิเบอร์เกอร์ การทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ การทำของชำร่วยจากผ้าเช็ดหน้า การทำบอนไซ ดี ไอ วาย การทำโดนัทมินิ การทำกระทง ดี ไอ วาย จากอาหารปลา การทำบายศรีปากชาม การทำกระเป๋า ดี ไอ วาย กับพันไม้บริเวณรอบห้องสมุด การทำพวงกุญแจจากเศษผ้าและดินเบา และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ห้องสมุดยังจัดมุมต่างๆตามวันสำคัญ อาทิ วันคริสต์มาส วันวาเลนไทน์ และยังจัดกิจกรรมตามวันสำคัญอย่างวันเด็กทุกปี ที่มีประชาชนและเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมอย่างล้นหลาม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ทั้งสื่อวิดีโอ อินโฟกราฟิก ใบความรู้ ผ่านทางช่องทางต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ยูทูบ พร้อมออกบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้รถโมบายเคลื่อนที่ในพื้นที่อำเภอองครักษ์ และบริเวณภายในห้องสมุดนั้น ยังจัดบริการพื้นที่ต่างๆ ตามรูปแบบ Co-learning Space มีมุมสวยๆ หนังสือน่าอ่าน พร้อมกิจกรรมมากมาย ให้บริการทุกสัปดาห์ไม่ซ้ำกัน
ใช่ค่ะ นี่คือเรื่องราวของปายเอง น้องสุดที่รักของพี่เปียกับพี่เป้ ที่จะมาบอกเล่าความประทับใจและเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมเรียนรู้พร้อมกับปาค่ะ จากการที่ปาได้ลองทำกิจกรรมต่างๆ กับห้องสมุดนั้น ตอนนี้ปาค้นพบแล้วนะคะว่าปาชอบอะไร นี่ค่ะ ปาชอบทำงาน ดี ไอ วาย ค่ะ ทั้งเพลิดเพลิน ฝึกสมาธิ สร้างอาชีพได้อีกด้วยนะคะ ถ้าหากปามีข้อสงสัยหรือคำถาม ปาก็จะหาความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือที่ห้องสมุดมีไว้บริการค่ะ ต้องขอขอบคุณห้องสมุดมากๆนะคะ ที่จัดกิจกรรมต่างๆ ให้ปาได้ลองได้ฝึกทักษะ และทำให้ปาค้นพบความชอบของตัวเองได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ รู้หรือยังว่าตัวเองถนัดด้านไหนหรือชอบอะไร ถ้ายังมาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ ที่ห้องสมุด เพื่อนๆอาจพบความชอบหรือความถนัดของตัวเองเหมือนปาก็ได้ อย่างประโยคที่ว่า
Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต